ได้ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวบ้านนี่ ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่า เจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทนะคะ อันนี้จะเป็นห้องเด็กเล่น เดินกันเลยเดินกันเลย ตรงนู้นจะเป็นสระว่ายน้ำยังไม่ได้พาไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวครั้งนึง อันนี้คือกรงมันจะเป็นกรงให้ แล้วก็จะเป็นเก้าอี้เหมือนสวนอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีป้าย เจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทจันทบุรี นี่จะเป็นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำติดทะเลเลย นี่ค่ะก็ จะเดินขึ้นห้องกันนะคะ เดินกันเลย อ่าพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว พรุ่งนี้จะกลับกรุงเทพ จะกลับฉลองกรุงแล้ว เย่มีภูเขาด้วย นะคะแล้วเราก็ขึ้นไปห้องข้างบนกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนเดินเลย อยู่ชั้นสองนะมันจะเหมือนโรงแรมแล้วมันก็จะมีแบบบ้านด้วย แต่ว่าเรามา เยอะไงแล้วแบบแบบบ้านมันแพง วันละเจ็ดพันนะแล้วเราต้องจองสามบ้าน แล้วเรานอนสามวัน อ่ะ บ้านละยี่สิบเอ็ดแล้ว บ้านละ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งก็เป็น หกหมื่นสาม ขึ้นไปห้องบน กันเลย จะขึ้นไปห้องบนแล้ว ว้าว นะคะเราก็ขึ้นไป มันจะเป็นห้องห้องเหมือนโรงแรมนะ นี่คือห้องเรา สองศูนย์สี่ เดี๋ยวเราเปิดประตูก่อนนะ นี่จะเป็นเตียงนอน พาเขาไปดูห้องน้ำกัน กรุณาอย่าเก็บของ มีค่าไว้ในห้องพัก โรงแรมไม่รับผิดชอบ เมื่อเกิด การสูญหายสองศูนย์สี่ หนึ่งนี้ ห้องน้ำ ก็จะเป็นโถส้วมแล้วก็จะมีพวกของให้นะเนี่ย จะเป็นพวกของแบบยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะเป็นแบบ ประตูกระจกปิดได้อย่างเงี้ย นี่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ ปิดได้ สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ